สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลจ้า พี่น้องจ้า เช้ามื้อนี้ บรรยากาศลมว่อยๆพี่น้อง ตอนนี้ แม่ค้าราตรีกะนั่งอยู่หน้าร้านนี่ล่ะจ้ะ พอดี หลังจากไปรับเอา หลังจากไปแมคโครนะจ๊ะพี่น้อง แมคโครไปรับเอาตู้แช่ ตู้แช่เครื่องดื่มที่เป็นวุ้นนะจ๊ะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็ <laughs> เอามาฮอดร้านเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่แล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มใช้งานได้แล้วจ้ะพี่น้องตอนนี้ ตั้งคู่กันกับอันครัวชุมชนจ้ะพี่น้อง อืม อ่า นี่จ้ะพี่น้อง มาตั้งไว้ด้านหน้าจ้ะพี่น้อง เพื่อว่าลูกค้าเพิ่นสิได้มองเห็นแล้วก็เวลาเพิ่นหยิบก็สิได้สะดวกมือนะจ้ะพี่น้อง อือ แม่ค้าราตรีก็เลยเลือกตั้งไว้หน้าร้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คู่กันกับตู้อันแช่อาหารจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารแพ็คแช่แข็งสำเร็จรูปจ้ะนี่ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ตู้นี่ก็ลองเบิ่งพี่น้อง บ่ทันเคยมี บ่ทันเคยดอกจ้ะ อันแต่ว่าลูกค้าเพิ่น เพิ่นแนะนำนะจ๊ะ เราก็เลยลองลงเบิ่งตู้หนึ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่า อ่า ลูกค้าตอบรับดี แม่ค้าราตรีก็จั่งสิจัดเพิ่มนะจ๊ะ ตอนนี้ลองเบิ่งกะ ลองเบิ่งก่อนจ้ะ หนึ่งตู้จ้ะ ลองเบิ่งก่อนสำหรับตู้อาหารสดนะจ๊ะเนาะ หน้าร้านจ้ะ อันนี้ก็มันมีกล้องนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ค้าราตรีก็ติดกล้องหน้าร้าน ตอนกลางคืนนี่หยังสิก็อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็คิดว่าบ่เป็นหยังนะจ๊ะ ตั้งไว้หน้าร้านด้านนอกนะจ๊ะ สำหรับเช้านี้ก็จัดผลไม้แช่อิ่มจ้ะพี่น้องนี่ จัดขึ้น เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ เป็นช่วงที่ อ่า เท่าที่แม่ค้าราตรีเคย เคยขายสินค้าพวกนี้นะจ๊ะมาก่อนเนาะ ช่วงหน้าหนาวช่วงคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วงเกี่ยวข้าวนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ช่วง อ่า เพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ผลไม้นี่พวกนี้สิขายดีนะจ๊ะช่วงหน้าหนาวนี่ แม่ค้าราตรีก็เลยจัดลงจ้ะ จัดลงหลายกระปุกอยู่จ้ะ ลงใหม่ๆจ้ะ ลงมื้อวานนี่จ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มทยอยจัดแล้วจ้ะพี่น้อง ลมหลายพี่น้องเอ้ยทางหน้าร้านพู้นนะ บรรยากาศมันลมหลายไงพี่น้องบ่ทนแต่สิกวาดดอกหน้าร้านเบิ่งแหน่มีแต่ขี้ฝุ่นเต็มหนึ่ง <laughs> บ่อยากถ่ายความขี้ร้ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ เฮ็ดไว้จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันได้ลงมือเฮ็ดดอกจ้ะซุ้มอันนี้เป็นซุ้มขายพวก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เฮ็ดเป็นซุ้มขาย น้ำปั่นผลไม้สดพี่น้อง อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยข้อยก็ได้ แต่ว่า บ่มีเวลาเฮ็ดดอกพี่น้องหัก ใจมันอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อือ เฮ็ดไว้นะจ้ะ แต่ว่าหั้นบ่มีเวลา แต่ก็สิพยายามหาเวลา มาเฮ็ดจนได้พี่น้องเพราะว่ามันได้เฮ็ดซุ้มขึ้นแล้วพี่น้อง กับบวกกับช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะพี่น้องก็เลยบ่ทันขายดอกจ้ะ บ่ทันลงมือจ้ะ พู้นล่ะคาดว่าใส่สงกรานต์พู้นล่ะพี่น้อง นี่จ้ะเฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ ใกล้ทางพี่น้องเสียงรถแล่นผ่านแทรกซ้อนแหน่ต้องขออภัยกับพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อมันมีเสียงแทรกซ้อนรบกวนเข้ามาแหน่เนาะจ้ะเนาะ ถ่ายอยู่หน้าร้านนะจ้ะตอนนี้ ร้านต่อมงคลทรัพย์จ้ะชื่อร้านของแม่ค้าราตรีเองจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะทุกอย่างสินค้าทุกอย่างทุกตัวคันบ่ลองก็บ่รู้ล่ะพี่น้องอื้อ ลองเบิ่งจ้ะ ซาตั้งแต่อันก่อนก่อนที่เคยผ่านมาก็ลูกค้าตอบรับดีจ้ะเป็นพวกผลไม้แช่อิ่ม พี่น้องเบิ่ง มะขามพี่น้อง มีแต่ฝักใหญ่ๆ โอ๊ย <laughs> น้ำลายไหลบ่พี่น้อง <laughs> ให้เบิ่ง มะขามมีมะขามแล้วก็ มีองุ่นอืม มะกอก มะม่วงพี่น้องให้พี่น้องได้ชมใกล้ๆมะยม อ่ากระท้อนเอ่อมะม่วงนี่สิมีแบบแบบลอกเปลือก แล้วก็อันนี้บ่ลอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นนะจ๊ะอันนี้หั่นเป็นท่อน เออเพิ่นก็เฮ็ดมาหลากหลายอยู่ดอกพี่น้องเพื่อว่าให้ถูกใจลูกค้าเนาะ จ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณและก็ สวัสดีจ้า